มาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวค่ะกับรายการดีๆอย่าง Who Are You นั่นเองนะคะวันนี้นะคะเขาจะพาไปส่องหัวใจไฮโซปอศรีกัญญากันค่ะ
เดินทางไปกับคุณคิดธนชัยเบญจรงคกุล photographer สุดฮอต
ห้อยป้ายทายาทโรงแรมเรเนซองส์ตั้งแต่เกิดนะคะวันนี้ปอศรีกัญญา
ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของ ปอ
ศักดิเดชพานุพันธ์ค่ะพร้อมให้รายการ
ศรีกัญญา ศักดิเดชพานุพันธ์
Who Are You ส่องหัวใจสาววัยทำงานอย่างเธอที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารกระเป๋าแบรนด์ดังนะคะ
เซเลบริตี้สาวสวยมากความสามารถ ที่ถูกสนใจในทุกเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องความรัก
คลิปลิงก์ด้วยตัวเองค่ะพร้อมความลับฉบับคนสวยนะคะว่า
แล้วรู้สึกกดดันไหมครับด้วยความที่พี่กอล์ฟอาจจะแบบอายุมากกว่า
ครับ
เพราะอะไรที่ทำให้เธอรักผู้ชายที่อายุห่างกันถึง
ก็กดดันไหมเหรอคะ
17 ปีค่ะ
Who are you? คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิด อาทิตย์ที่ 25 มกราคม 3 ทุ่ม 40 นาที เดินทางไปกับคุณคิดธนชัย
3 ทุ่มครึ่งนะครับ 24 มกราคมนี้จับจองพื้นที่หน้าจอของคุณแล้วมาฟังเธอพูดพร้อมกันผ่านรายการ Who Are You ว่าเธอคือใครในภาพถ่ายสุดพิเศษนี้นะครับ
สนใจในทุกเรื่องราว โดยเฉพาะเรื่องความรัก
แล้วรู้สึกกดดันไหมครับด้วยความที่พี่กอล์ฟ
เป็นรายการที่ภาพสวยด้วยอยากให้ได้ติดตามกันเนาะ
ใช่เพราะว่าคนคีเขาชอบไงถ่ายรูปอยู่แล้ว
ถ่ายรูปใช่
ว่างๆให้พี่เขามาถ่ายบ้างสิ
ได้พรีเวดดีไหม
เอาที่สบายใจ
เล่นเองเลยเดี๋ยวนั้นก็พูดอีก <laughs>